อตีตาของทมยันตี จากสำนักพิมพ์ ณ บ้านวรรณกรรมค่ะ หลังจากที่ทวิภพสร้างกระแสนิยายข้ามภพชาติ โดยให้นางเอกข้ามภพไปอยู่ในยุคอดีตนั้น ทำให้มีนิยายแนวนี้ตามกระแสออกมาอีกหลายต่อหลายเรื่อง ในเวลาต่อมา ทมยันตีนักเขียนผู้ให้กำเนิดทวิภพ ก็ได้สร้างอตีตา นิยายข้ามภพขึ้นมาอีกครั้ง แต่หนนี้กลับตาลปัตรเหตุการณ์ ให้เมืองใจนักรบโบราณ กลายเป็นฝ่ายทะลุมิติมาอย่างโลกปัจจุบันบ้าง อตีตาเป็นนิยายแนวย้อนยุคที่อ่านง่ายเรื่องหนึ่งของทมยันตี แม้จะมีสำนวนอิงประวัติศาสตร์และภาษาโบราณบ้าง แต่ก็พอกล้อมแกล้มเข้าใจได้ไม่ยากไปกว่าการดูหนังจักรวงศ์ หนนี้การทะลุมิติของเมืองใจ เป็นการเดินทางข้ามเวลามาแบบง่ายๆ ดื้อๆ ไม่ต้องมีกระจก สายน้ำ เตียงนอน ไทม์แมชชีน ให้วุ่นวาย แค่เผลอมานอนหลับพักเอาแรงอยู่ในวัดมเหยง ถูกสีโรจน์ปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกที ก็วาร์ปมาอยู่ในยุคปัจจุบันเฉยเลย สีโรจน์ผู้ถูกมารดาขอร้องแกมบังคับ ให้พาเพื่อนแหม่มมาเที่ยวแทนตนเอง ด้วยความที่ง่วงๆเบื่อๆ เขาจึงเดินเที่ยวออกนอกลู่นอกทาง จนได้มาพบกับเมืองใจ จับพลัดจับผลู สีโรจน์ก็จับเมืองใจขึ้นรถโค้ชร่วมกับคณะทัวร์กลับกรุงเทพมาเสียด้วยกัน เมืองใจคนในอดีตกลายมาเป็นคนแตกตื่นตกใจกับวิถีในปัจจุบัน เฉกเช่นที่แม่มณีเคยตื่นตาตื่นใจกับวิถีชีวิตของคนยุคคุณหลวงเทพวรากรมาแล้ว ปีระกาศักราช 1127 ก่อนการเสียกรุงครั้งที่2 2 ปี นั่นคือช่วงเวลาที่เมืองใจจากมา คุณปานทิพย์ ลติกา พระอาจารย์ธรรมโชติ เหล่าผู้คนที่เมืองใจได้พบในยุคนี้ล้วนเกี่ยวข้องผูกพันกันมา เมื่อเขากลับไปยังบ้านบางระจันอีกครั้ง เขากลับไปพร้อมกับเพื่อน สีหรือสีโรจน์ และดาบคู่ศึกอีกหนึ่งเล่ม เมืองใจผู้ชำนาญเชิงดาบสองมือตามตำนาน คราวนี้ถึงทีของสีโรจน์บ้างที่ได้พบความแปลกอย่างที่เมืองใจเคยพบมาแล้ว สีโรจน์หรือสีไม่มีเวลาสนุก เพราะไปโผล่ในยามศึก รบจริง เจ็บจริง ตายกันจริงๆ สิ่งที่ทำได้คือต้องปรับตัวอยู่ให้ได้ แม้ไม่ชำนาญการศึก แต่สติปัญญาและความรู้ในยุคปัจจุบันของเขา พอจะช่วยได้บ้าง ครั้งนี้สีโรจน์ผู้ทะลุประวัติศาสตร์ ได้นำฉากศึกบางระจันมาให้ผู้อ่านได้เห็นได้รู้อีกครั้ง ตัวตนของคนในประวัติศาสตร์ นายจันหนวดเขี้ยว นายทองเหม็น นายแท่น พระอาจารย์ธรรมโชติ ได้กลับมามีชีวิต มีเลือดเนื้อ มีจิตใจอันฮึกเหิมเพื่อเสียสละแด่ชาติอีกครั้ง ที่ค่ายแห่งนี้มีแม่กาหลงที่หน้าตาเหมือนลติการาวกับเป็นคนคนเดียวกัน มีแม่จัน จันกระเพาะตัวแสบ ผู้ที่เห็นคราแรกคิดไปว่าเป็นเด็กผู้ชาย แม่จันผู้ตั้งตนเป็นอาจารย์ คอยสอนวิถีชีวิตในยามศึกให้พ่อสี ยิ่งใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เขาก็ยิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทุกสิ่ง ยิ่งรู้สึกถึงความรักชาติของเหล่าบรรพชน ยามอ่านประวัติศาสตร์ ไม่ได้ให้ความรู้เช่นในยามอยู่ในประวัติศาสตร์ ก็สำคัญซีโรจน์รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แม้มาแต่ก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ไม่ได้ช่วยให้รอดพ้น แค่ช่วยบรรเทา ซีโรจน์ค่อยซึมซาบสาเหตุที่เขาต้องมา มาเพื่อให้รู้สึก รู้ซึ้ง ไม่ใช่เพียงแค่รู้ เมื่อเหตุการณ์ดำเนินมาถึงช่วงท้ายเรื่อง เมืองใจไม่ใช่ไม่รู้ เขารู้เช่นเดียวกับซีโรจน์และในไม่ช้าทุกคนก็ต่างรับรู้ ว่าค่ายบางระจันจะต้องแตกแน่ๆ และกรุงศรีอยุธยาจะต้องแตกเช่นกัน แต่ถึงรู้ทุกคนก็ยังทำอย่างเต็มความสามารถ ไม่ท้อถอย ไม่เลิกรา วีรชนแห่งบางระจันได้ป้องกัน ชะลอทัพพม่าได้ไม่น้อย แต่ท้ายที่สุดทุกสิ่งก็เป็นไปดังที่ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ แม้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้ แต่เรื่องราวที่เขาได้พบและเราได้อ่าน ก็ทำให้คนไทยได้รับรู้ถึงสิ่งที่บรรพบุรุษได้เสียสละเพื่อพวกเรา นอกจากความสนุกในเนื้อหาและความไหลลื่นทางภาษาแล้ว อตีตายังปลุกกระแสรักชาติขึ้นในใจคนอ่านด้วย อ่านเถอะค่ะ ไม่ผิดหวังจริงๆ